เรื่องเล่าผีจ้างหนังณป่าคำชะโนดกลายเป็นสถานที่เลื่องชื่อชั่วข้ามคืน ก็เพราะเรื่องเล่าผีจ้างหนัง อันสุดแสนมหัศจรรย์พันลึกที่เกิดขึ้น เมื่อบริษัทหนังชื่อดังของภาคอีสานถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงในหมู่บ้านวังทอง ด้วยจำนวนเงิน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้คือต้องฉายจบแค่ตี 4ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมามอง หนังเริ่มฉายตั้งแต่หัวค่ำไม่มีผู้คนมาดูเลยพอ3 ทุ่มมีคนมาดูจำนวนเยอะมาก แต่ที่แปลกก็คือผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาว นั่งอยู่ด้านหน้าส่วนผู้ชายใน ใส่เสื้อผ้าสีดำนั่งอีกข้างและทั้งหมดก็นั่งกันสงบเรียบร้อยเหมือน ไม่มีการเคลื่อนไหวตัวเลยยิ่งกว่านั้น ไม่ว่าจะฉายหนังอะไรก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะเหมือนหนังกลางแปลงทั่วไปฉายหนังบู๊ก็เฉยฉายหนังตลกก็เงียบแต่ที่น่าแปลกคือในงานไม่มีร้านขายของกินของใช้แม้แต่ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มีซึ่งเรื่องราวทั้งหมดถ่ายทอดไว้ในปี 2532 จากประสบการณ์ตรงของลูกน้องที่โดนผีจ้างหนังไปฉายหลายปีผ่านมาแล้ว ดูเหมือนเรื่องเล่านี้ยังคงเป็นที่โจทย์ขานสืบมา โดยเฉพาะในหมู่ชาวตอวังทองผู้เชื่อมั่นและศรัทธาต่อผืนป่าเหตุการณ์ผีจ้าง หนังจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่จริงแม้อาจไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสามารถพิสูจน์ได้ป่าคำชะโนดเป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากบริเวณนั้นมีต้นชะโนดอยู่ในตระกูลเดนิยวอกับปาล์มคล้ายๆต้นตาลต้นหมากหรือไม่ก็ต้นมะพร้าวแต่สูงกว่า ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นมองไปทางไหนก็เห็นแต่ทิวชะโนดสูงเด่น เป็นสง่าแต่ที่น่าแปลกใจคือหากพ้นจากดงชะโนดแห่งนี้ไปห่างกันแค่ไม่ถึง300 เมตร ก็ไม่มีต้นชะโนดปรากฏให้เห็นแม้แต่ต้นเดียวนี่เอง จึงทำให้ผืนดินราว 20 ไร่ถูกตั้งฉายาให้เป็นป่าแห่งชะโนดขนาดแท้ และมีบ่อน้ำอยู่กลางดงชะโนดเป็นบ่อน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีน้ำซึมออกมาตามธรรมชาติ ตลอดเวลาทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าบ่อน้ำประทานมาให้โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในบริเวณผืนป่าสำหรับบ่อน้ำในป่าคำชะโนดว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำที่ความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ชาวบ้านเชื่อกันอย่างนั้นมีหลายคนเคยลองอธิษฐานตรงหน้าบ่อน้ำ ก็ได้ตามประสงค์บางคนเจ็บปวดไป ดื่มหรืออาบโรคร้ายก็หายเป็นปลิดทิ้งสร้างความอัศจรรย์ยิ่งนักแต่นั่นไม่ใช่ทุกคนอยู่ที่ความเชื่อมีมากน้อยแค่ไหนหลายคนไม่เชื่อแถม ยังลบหลู่ตักน้ำจากบ่อแล้วนำมาล้างเท้าแทนที่ จะหายป่วยไข้กลับทุกข์ทรมานซ้ำหนักกว่าเดิม เช่นเดียวกับใครที่อยากจะเข้าไปสัมผัสป่าลี้ลับคำชะโนด ก็ต้องสำรวม และปฏิบัติตามข้อห้ามอื่นนอๆเป็นต้นว่าห้ามใส่รองเท้า ทั่วทั้งบริเวณป่าหมวกแว่นตาร่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ห้ามเด็ดขาด เพราะสิ่งเหล่านี้คือการดูถูกกอดูหมิ่น ต่อผู้ปกปักรักษาผืนดินความเชื่อเรื่องพญานาคของคนที่นี่นั้น อาจไม่แตกต่างจากชาวหนองคายที่เชื่อว่าพญานาคมีจริง บั้งไฟพญานาคเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแห่งเมืองบาดาล ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ธรรมดาเหมือนเมื่อครั้งถูกนำเสนอผ่านหนังรวมถึงสื่อทีว มีบางช่องเมื่อหลายปีก่อนชาวบ้านละแวกป่าคำชะโนดก็คล้ายกันพวกเขาสร้างทางเดินที่เชื่อมจากโลกภายนอกกับผืนป่าอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ด้วยรูปปั้นพญานาคสองตัวเจ็ดเศียรนอนเลื้อยยาวไปจนสุดทางเดินราว300 เมตร เพื่อสะท้อนถึงพลังอำนาจ และบารมีของพญานาครากระทั่งในวันออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าเป็นวันที่พญานาคจะขึ้นมาหายใจดวงไฟสีแดงที่ผุดกลางบ่อน้ำแล้วลอยขึ้นท้องฟ้า คล้ายๆกับบั้งไฟพญานาคผุดกลางลำน้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย คือลมหายใจพญานาคใครเห็นจะเป็นบุญของชีวิตป่าคำชะโนดยังมีเรื่องเหลห้าอีกนับไม่ถ้วนทั้งที่ชวนขนลุก และตื่นเต้นพญานาคมีจริงหรือเปล่า เป็นเรื่องนานาจิตตังความเชื่อส่วนบุคคล เพราะยากจะพิสูจน์ได้ที่มาสนุก .com